ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะพวกเธอได้ F กันหมดเลยเนี่ยนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ฉันฟังทีสิ ดูเหมือนว่าวันนี้คุณแม่จะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ พอกันที พวกเธอทั้งสามคนถูกกักบริเวณตามฉันมาเลยนะ ที่นี่มันน่ากลัวมากเลยอะพวกเธอต้องทำความสะอาดที่นี่ให้สะอาดเลยด้วย คุณแม่ต้องล้อเล่นแน่เลย นี่มันเหมือนกองขยะมากกว่าห้องใต้หลังคาซะอีก โอเคสาวๆ ใครจะเริ่มก่อนดี ในนี้มองเลยไม่เห็นเลยอะ แบบนี้ดีขึ้นไหมจ๊ะ ตอนนี้ก็เอาไม้ถูพื้นไปแล้วเริ่มทำงานกันได้เลยนะ นี่จ้ะบาบาร่า ส่วนนี้ของแมรี่ เอาถุงขยะไปเลย เข้าใจกันแล้วนะ หวังว่าพวกหนูจะทำเสร็จกันก่อนคืนนี้นะจ๊ะ แหวะ มีใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยอะ ของพวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ย ว้าว
Wow.
ดูเหมือนว่าคุณโมนาลิซาจะดูแปลกๆไปเล็กน้อยนะ พวกเรามาทำความสะอาดกันเลยดีกว่า โอ้ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นี่มานานแล้วนะเนี่ย สงสัยว่าบาบาร่าเธอจะตัดสินใจตกแต่งที่นี่ด้วยธงแบบนี้แหละ ยังไงการทำงานเป็นทีมมันก็สนุกขึ้นนะ เหมือนว่าซูจะค้นพบทักษะการทำของตกแต่งของเธอแล้วล่ะ มันไม่ดีหรอที่คุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้จากกระดาษลังและกรรไกรแบบนี้ชะดา
Yeah.
ตอนที่สาวๆกำลังทำความสะอาดกันอยู่ แมรี่ก็ตัดสินใจหาขนมกินสักหน่อย ฉันว่ามุมนี้ดูดีขึ้นแล้วล่ะ
Uh-huh.
แปะมือกันหน่อย นี่แมรี่ มีขนมมาแบ่งฉันบ้างไหมอืม ฉันชอบกินช็อกโกแลตมากเลย เยี่ยมมากเลยล่ะ แบบนี้คุณจะไปหยุดได้ยังไงกันเนาะ ฉันว่าซูเธอมีไอเดียแล้วล่ะ จริงจังปะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าการแกล้งด้วยถุงพลาสติกแบบนี้จะไม่ work ถึงเวลาต้องเอาเศษขนมพวกนี้ไปทิ้งแล้วล่ะ คุณแม่จะได้ไม่รู้ เร็วเข้า นี่มันมีเยอะมากเลยนะเนี่ย เธอรู้อะไรไหมซู การทำ bean bag ด้วยถุงขยะที่มีขยะอยู่ข้างในแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย พวกเราต้องรีบไปจดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์นี้กันแล้วล่ะ เราทำความสะอาดขยะพวกนั้นหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาสนุกแล้ว งั้นเรามาวาดรูปวงกลมบนกระดาษลังกันดีกว่า จากนั้นก็แปะขอบของกระดาษลังด้วยสกอตเทปแบบนี้ ตู้เล่นเกมก็พร้อมแล้วล่ะ ว้าว ดูซูสิ มาลองตีหัวเธอกันเลย ฉันชนะแล้วล่ะ บาบาร่า เธอจะตีหัวเพื่อนๆของเธอด้วยค้อนกระดาษลังแบบนี้แหละ ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเธอหนีฉันไม่พ้นหรอก อ้าว แมรี่เธอตกรอบไปแล้วอะถึงตาฉันแล้วล่ะสาวๆ
Uh-huh.
ดูเหมือนจะมีบางคนเล่นจริงจังเกินไปหน่อยอะเธอตีเร็วมากเลยล่ะ แบบนี้เธอต้องเป็นแชมป์แน่นอน วุฉันว่าฉันทำเกินไปหน่อยแล้ว
Oh.
เออ เยี่ยมเลย ค้อนมันพังหมดแล้วอะ งั้นฉันแขวนไว้แบบนี้เหมือนถ้วยรางวัลดีกว่า
Uh-huh.
ดูสิว่าฉันเจออะไรด้วย อยากรู้จังว่าข้างในนี้มันมีอะไรนะ โอ้นี่มันข้อสอบเก่าๆเลยเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ได้ F ทั้งนั้นเลย แหม พวกเรารีบโยนข้อสอบที่ได้ F พวกนี้ไปไกลๆดีกว่านะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันได้ A นี่นา แถมมันเป็นข้อสอบของฉันด้วย
Yeah.
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะจ๊ะ อะไรอะเธอไปเจอมันมาจากไหนหรอ เธอโชคดีมากเลยอะฉันได้
Hmm.
F เสมอเลย งั้นหากันต่อไปก็แล้วกันจ้ะ ฉันว่าฉันไปโชว์คุณแม่ก่อนดีกว่า สงสัยตอนนี้ฉันกับเธอคงต้องติดอยู่ที่นี่แล้วล่ะ หวังว่าพวกเราจะมีความสุขกันมากๆนะ งั้นเรามาสร้างบ้านตุ๊กตากันเลยดีกว่า นี่ไงล่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
Wow.
งั้นเราใส่ต้นไม้เพิ่มอีกนิดนึง แล้วเราก็ให้บาร์บี้ย้ายเข้ามาได้แล้วล่ะ วันนี้ช่างสวยงามมาก สวัสดีครับบาร์บี้ คุณอยากไปเดินเล่นกันหน่อยไหมครับ งั้นตอนนี้เราไปคาเฟ่แล้วไปกินไอติมกันหน่อยดีกว่า โอ้โอดูเหมือนจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วย ดูเหมือนว่าบ้านตุ๊กตาที่พวกเธอทำจะพังหมดแล้วล่ะ ซูและบาบาร่าเธอตั้งใจทำมากเลยนะช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า มีสัตว์ประหลาดตัวโตอยู่ในบ้านของพวกเรา เรารีบออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า ใช่แล้ว คุณสัตว์ประหลาดขนยาวส่งเสียงดังมาก อ้าว แหมสงสัยพวกเราจะต้องทิ้งบ้านร้างหลังนี้แล้วล่ะ จะได้ไม่มีปัญหาหนูบุกรุกอีกต่อไป พิว งั้นพวกเราลืมเรื่องนี้กันไปเถอะนะ คุณคิดว่าจะทำพินโบลิ่งจากกระป๋องน้ำอัดลมแบบนี้ได้ยังไงหรอ
Uh-huh.
ขั้นแรกก็ต้องผูกเชือกเข้ากับฝาของกระป๋องแบบนี้ก่อน จากนั้นตกแต่งด้วยศิลปะจากกระดาษลังแบบนี้แหละ แล้วเอากระป๋องที่พวกเราทำมาผูกด้วยกัน ในนี้มีสิบกระป๋อง ว้าวอุปกรณ์จัดการกับพินโบลิ่งของเราก็พร้อมแล้ว
Uh-huh.
แล้วพวกเราจะเล่นโบลิ่งโดยไม่มีรองเท้าได้ไงกันเล่า บาบาร่าก็เลยทำรองเท้าขึ้นมาสักหน่อย ติดด้านบนของรองเท้าและด้านหลังของรองเท้าเข้าด้วยกัน และปืนกาวจะช่วยให้มันติดเข้าด้วยกันอย่างเรียบร้อย Perfect อย่าลืมลูกโบลิ่งที่ทำจากกระดาษนะ และนี่แหละคือขั้นตอนสุดท้าย คุณสามารถใช้กระดาษลังแบบนี้มาทำที่นับคะแนนได้ อะไรมันจะดีไปกว่านี้ล่ะ พร้อมจะแพ้หรือยังจ๊ะ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะเกมนี้
Yay.
ถึงเวลาโยนโบลิ่งลูกแรกกันแล้ว บาบาร่าเธอมั่นใจมากว่าเธอต้องชนะแน่ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยล่ะ บาบาร่าโยนไปโดนเจ็ดพินเลย เย้ ตอนนี้ก็ถึงตาซูแล้วล่ะ ดูแล้วเรียนรู้ไว้นะจ๊ะ ดูเหมือนเธอจะ strike ไปแล้วล่ะ งั้นเราใช้บอลที่แข็งกว่านี้หน่อยดีไหม ถึงเวลาสำหรับปืนใหญ่แล้ว
Yeah.
oops ดูเหมือนว่าการทำลูกบอลจากกระหล่ำปีแบบนี้จะไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่ พลาดแล้วละจ้ะ เธอนี่เล็งไม่แม่นเลยนะ การยิงหนังยางแบบนี้เป็นเกมที่บาบาร่าและซูชอบเล่นกันมาก ต้องหลบให้ดีๆเลยล่ะ แล้วถ้าคุณหาที่กำบังได้ชัยชนะจะต้องตกเป็นของคุณแน่นอน ดูนี่สิซู นี่มันล้ออันใหญ่นี่นา นี่ต้องเป็นแทรมโพลีนที่ดีมากแน่เลย คุณแค่ต้องผูกหนังยางเข้าไปกับล้อรถแบบนี้ สำคัญมากเลยแหละที่หนังยางจะต้องยาวๆหน่อย คุณแค่ต้องเจาะรูที่ยางรถแล้วใส่หนังยางเข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็มัดให้แน่นเลยนะ หลังจากหนังยางมัดกันแน่น
Oh yeah.
คุณก็สามารถกระโดดได้เลย ว้าว นี่มันเยี่ยมมากเลย ฉันกำลังจะบินแล้ว แทรมโพลีนนี่มันเด้งดึงสุดๆ นี่เธอทำได้แค่นี้เองเหรือเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณแบรนดอนจะไม่ค่อยชอบเกมแบบนี้สักเท่าไหร่ แบบนี้ดีขึ้นเยอะ เร็วเข้าบาบาร่า สูงกว่านี้อีก ห้องของเขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ย นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าอ่ะ นี่มันเยี่ยมมาก และดูเหมือนว่าเธอจะกระโดดสูงมากเลยนะ สงสัยนี่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเพื่อนบ้านห้องข้างล่างแล้วล่ะ ฉันจะไปสอนบทเรียนให้พวกเธอสักหน่อย เธอคิดว่าเธอเป็นใครกันเนี่ย งั้นเรามาสลับกันกระโดดกันดีไหมหนึ่ง สอง สาม วูปส์ดูเหมือนคุณแบรนดอนเขาจะต้องโกรธมากแน่ พวกเราลืมคุณปู่ที่อยู่ห้องข้างล่างไปเลยอะแหม สงสัยต้องเอาแทรมโพลีนนี้ไปทิ้งขยะก่อนแล้วล่ะ พวกเรามาพักดื่มชากันหน่อยดีไหม นี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยล่ะซู ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเราไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย ขยะแบบนี้สามารถทำเป็นโต๊ะดื่มชาได้ด้วยนะ เรียบร้อยแล้ว งั้นเรามาปาร์ตี้จิบน้ำชากันเลยดีกว่า
Yeah.
ใช้เก้าอี้ที่ทำมาจากกระดาษลังเก่าๆ ทั้งนั่งสบายแถมยังอบอุ่นมากเลย เสียใจจังที่แมรี่ไม่ได้มาร่วมวงกับพวกเราด้วย เฮ้ย นึกอะไรออกแล้ว คุณเท็ดดี้จะมาร่วมวงกับพวกเราเอง งั้นเทชาหอมๆให้เขาด้วยดีกว่า นี่แหละคือปาร์ตี้จิบชาแบบอังกฤษเลย ดูเหมือนว่าแขกของพวกเราคิดจะทำอะไรบางอย่างนะ โอ้โอ แบบนี้ต้องมีคนไม่ชอบแน่นอน อะไรกันเนี่ย นี่คุณหมีกินบราวนี่เข้าไปหมดเลยเหรอ โอ้ไม่นะ ทำไมนายโซนแบบเนี้ย ห้องนี้ใกล้จะพร้อมแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าซูจะติดกับดักที่ห่อกันกระแทกอยู่นะ นี่ให้ฉันช่วยเธอเองนะจ๊ะ เฮ้ย แล้วถ้าพวกเราลองทำเต็นท์กันหน่อยล่ะ นี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการตั้งฐานของเต็นท์แบบนี้แหละ จากนั้นก็ห่อฐานนี้ด้วยที่ห่อกันกระแทก และแน่นอนพวกเราต้องตกแต่งให้สวยงามด้วย ฉันนี่แหละ ราชาแห่งขนนกสีชมพู ถึงเวลาสนุกแล้วล่ะ ดูนี่สิ ดูเหมือนว่าจังหวะเพราะๆจะโดนใจพวกเธอมากเลยล่ะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าคุณแม่ของน้องหมีเท็ดดี้จะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คุณหมีมาโจมตีแล้ว คราวหลังก็อย่ามาแกล้งลูกของฉันอีกนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ เขาต้องมากินเค้กหมดแน่เลย ฉันหิวแล้วอะฉันก็เหมือนกัน เรามาสั่งพิซซ่ากันหน่อยไหม ขอพิซซ่าที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ การรอนี่ช่างทรมานมากเลย ดูเหมือนของจะมาส่งแล้วล่ะ เร็วเข้า รีบเปิดเร็ว หอมมากเลยอะเออ ฉันอิ่มมากเลยล่ะ ฉันก็อิ่มเหมือนกัน โอ้ พวกเรามาทำโซฟาจากกล่องพวกนี้กันหน่อยไหม นี่มันอัจฉริยะสุดๆ
อะฮะ
กระป๋องน้ำอัดลมแบบนี้เป็นฐานของเฟอร์นิเจอร์ได้ดีมาก แล้วก็เอากล่องแบบนี้มาทำเป็นที่นั่ง ปืนกาวจะช่วยให้ทุกอย่างติดกันอย่างเรียบร้อย อย่าลืมติดตรงนั้นด้วยนะจ๊ะ ดูนี่สิ เยี่ยมมากเลยล่ะ อ้าว ดูเหมือนว่าพวกเราจะยังกินพิซซ่าไม่หมด สูนั่งทับพิซซ่าเข้าไปเต็มๆเลย เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะบาบาร่า เออได้สิจ๊ะไม่มีปัญหา บางครั้งมันก็เป็นแบบนี้แหละ โอเคงั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่า
อะฮะ
เราคุยกันถึงไหนแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่เหนื่อยมากเลย แต่เราก็ทำได้ดีมากเลยนะ คุณแม่มาแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะเซอร์ไพรส์มาก ทุกคนทำกันได้ดีมากเลยนะจ๊ะ แม่จำห้องใต้หลังคาอันเก่าไม่ได้เลยล่ะ เย้ ความพยายามของพวกเราคุ้มค่ามากเลย ดูเหมือนว่าพวกเธอจะได้ตั๋วไปดิสนีย์แลนด์กันด้วยนะ ว้าว สงสัยฝันจะเป็นจริงแล้วล่ะ สาวๆช่วยคุณแม่ของเธอในการทำความสะอาด แถมยังได้รางวัลที่เธออยากได้กันอีกด้วย คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณอยากไปดิสนีย์แลนด์บ้างหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow